ในบทบาทของการเป็นผู้จัดการเป็นหัวหน้างาน หรือว่าเป็นผู้บังคับบัญชาเนี่ยนะฮะ เราจะต้องแก้ไขปัญหา และสิ่งหนึ่งที่ต้องทำคู่กันกับการแก้ไขปัญหานั้นก็คือการตัดสินใจ ดำเนินการใดๆ ไม่ว่าจะออกมาเป็นกิจกรรมเป็นโครงการเป็นแผนงานอะไรก็แล้วแต่ เพื่อที่จะจัดการกับปัญหาต่างๆเหล่านั้น ทักษะการแก้ปัญหากับทักษะการตัดสินใจเนี่ยมันจึงมักจะมาคู่กัน บางก็เรียกว่าทักษะการแก้ปัญหาและการตัดสินใจนะครับสำหรับการแก้ไขปัญหาเนี่ย มันก็จะมีโมเดลมีวิธีการของมันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะหยิบมาคุยให้ฟัง ในเรื่องของ proactive problem solving นะครับ เดี๋ยวผมจะ นำมาคุยให้ฟังใน อี พี ถัดๆไปนะฮะ แต่ใน อี พี นี้ผมอยากจะคุยให้ฟังถึงทักษะอันหนึ่ง ที่เกี่ยวเนื่องกับการแก้ไขปัญหาคือการตัดสินใจ ในการตัดสินใจเนี่ย มันคือการ ที่เราจะ ดำเนินการใดๆก็ตาม เพื่อทำให้ปัญหานั้นมันคลี่คลายมันลุล่วง ดังนั้นมันก็มีแง่คิดในบางประการ ซึ่งผมจะสรุปออกมาสักห้าประการนะครับ ที่ท่านจะต้อง คิดและทำให้ได้ เพื่อให้การตัดสินใจของท่านมีประสิทธิภาพมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะฮะ อันแรกผมคิดว่าเมื่อจะต้องตัดสินใจนะ ขอให้ท่านวิเคราะห์สถานการณ์ดูให้ดี ทำไมเราต้องตัดสินใจเรื่องนั้นครับ ลองคิดดูนะ ถ้าไม่ตัดสินใจเรื่องนั้นจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นตามมา หรือจะเกิดสถานการณ์ใดขึ้นตามมาครับ ถ้าไม่ตัดสินใจออกมา มันจะเกิดผลกระทบจากการที่ไม่ตัดสินใจนั้นยังไง หรือถ้าจะต้องตัดสินใจออกมาแล้ว ผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นทางบวกหรือทางลบจากการตัดสินใจนั้น ไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อม ที่อาจจะเกิดจากการตัดสินใจนั้น มัน มันคือเรื่องของอะไรบ้างนะครับ และอย่าลืมว่าในการวิเคราะห์สถานการณ์เนี่ย มันจำเป็นจะต้องดูด้วยว่าตกลงแล้ว มันจะต้องใช้ข้อมูล มันจะต้องใช้สารสนเทศอะไร เพื่อประกอบการตัดสินใจ เพื่อให้การตัดสินใจมันตรงจุดมากที่สุด และแน่นอนครับ อย่าลืมว่า ไอ้ผลดีผลเสียเนี่ย ผลกระทบทางบวก ผลกระทบทางลบเนี่ย จำเป็นจะต้องดูให้ดี เพราะท้ายที่สุดแล้วเนี่ย เราจะต้องมาชั่งน้ำหนักนะครับ มาชั่งน้ำหนักว่า เอ๊ะ มันจะมีผลดีผลเสียอะไรยังไงบ้าง และแน่นอนครับ เราก็คงจะต้องตัดสินใจ เลือกทางเลือกไหนก็ตามแต่ที่ มันน่าจะได้ผลดีมากกว่า หรือผลกระทบในเชิงบวกมากกว่า ไอ้ผลดีมันอาจจะเป็นผลดีระยะสั้นก็ได้ นะครับ แต่ก็ต้องดูด้วยว่าถ้าเกิดผลดีระยะสั้นแล้วระยะถัดๆมาระยะยาวเนี่ย มันจะเกิดผลเสียตามมาหรือไม่ เนี่ยมันต้องดูให้ถี่ถ้วนนิดนึงนะ อันที่สองครับ จะตัดสินใจในเรื่องใดๆก็ตาม ลอง seek opinion จากคนที่เกี่ยวข้องดีไหมครับ เขารู้สึกยังไง เขาคิดยังไง เขามีมุมมองยังไง เขา จะเกิดผลกระทบอย่างไรถ้าการตัดสินใจของท่านมันส่งผลกระทบ โดยเฉพาะผลกระทบทางลบต่อคนอื่นๆเขา ถ้าส่งผลกระทบทางบวกเนี่ยผมว่ามันไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกแต่ถ้าสมมติว่าส่งผลกระทบทางลบเนี่ยมันต้องคิดให้ดีๆว่าจะตัดสินใจในทางนั้นดีหรือไม่ เขาจึงบอกว่าเวลาที่ตัดสินใจมันคงต้องมีแบบ cost benefit analysis คือการวิเคราะห์ ผลได้ผลเสียสักนิดหนึ่งก็แล้วกันและผลได้ผลเสีย มันมันมักจะได้มาในทางหนึ่งจากการ seek opinion หรือการหาความความเห็นนะจากคนที่เกี่ยวข้องก่อนที่จะตัดสินใจเรื่องใดออกมา สามครับ ตัดสินใจให้มันตรงเวลา มันทันเวลาคือมันทันการน่ะ เรามีความจำเป็นต้องรวบรวมข้อมูลสารสนเทศเพื่อให้มั่นใจว่าการตัดสินใจของเรา มันจะตรงมันจะตอบโจทย์มากที่สุดแต่มันพอใช้เวลานานเกินไปมันก็ไม่ไหวเนาะ คนก็จะมองว่าเฮ้ยไม่ตัดสินใจสักทีหนึ่งอะ โดยเฉพาะคนเป็นหัวหน้าเนี่ย จะบอกว่าเฮ้ยเรายังไม่รู้ข้อมูลไอ้นั่นเรายังไม่รู้ข้อมูลไอ้นี่เรายังไม่รู้ข้อมูลไอ้โน่นแล้วเราไม่ตัดสินใจอย่างเงี้ย ถ้ามันไม่รู้อะแล้วมันจำเป็นต้องรู้มันก็ต้องต้องเร็วนิดหนึ่งนะพยายามไปขวนขวายหาให้ได้ นะครับ มันอาจจะต้องไปช่วยบางหน่วยงานที่ต้อง supply หรือ deliver ข้อมูลนี้ให้กับเรา เพื่อให้ได้ข้อมูลมาที่มันทันการการตัดสินใจจะจะได้ทันการ ผู้รู้หลายๆท่านก็จะบอกว่าเอ๊ะการตัดสินใจเนี่ยถ้าจะต้องรอข้อมูลสารสนเทศมันครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันคงไม่ไหว หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันพอที่จะตัดสินใจได้ก็ตัดสินใจเบื้องต้นไปก่อนก็ได้ เพราะยังไงพอตัดสินใจไปแล้วท่านก็ต้องไปดูผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้น นะครับหรือ มันมีความเบี่ยงเบนไหมจากเป้าหมายที่เราตั้งใจไว้ว่าจะตัดสินใจนะ แต่สำคัญมากคือ อย่าช้าอย่ารีรอเกินไปนะครับเพราะบางทีปัญหานะมันไม่ได้รอให้เราต้องตัดสินใจต้องขบคิดอะไรกันเนิ่นนานนะ สี่ครับตัดสินใจในสิ่งที่มันถูกต้องชอบธรรมเนาะ ในบางประเด็นเนี่ย มันก็ต้องอาศัยจุดยืนนะ มันจะต้องอาศัยจรรยาบรรณนะ มันจะต้องอาศัยความซื่อสัตย์ความยุติธรรม นะครับนั่นคือรวมในสิ่งที่เรียกว่าถูกต้องนะ แม้บางครั้งมันจะต้องประนีประนอมกัน มันก็เป็นไปได้นะครับ ถ้าประนีประนอมไปแล้วเนี่ยมันยังคงอยู่ในกรอบจรรยาบรรณอยู่ในกติกาที่ที่มันถูกต้องอ่ะที่มันชอบธรรม และเรื่องสุดท้ายครับ เมื่อต้องตัดสินใจเรื่องใด อย่าลืมแผน A แผน B อย่าลืมแผนสำรองอ่ะพูดง่าย เพราะผลกระทบที่มันอาจจะเกิดขึ้นมันอาจจะเบี่ยงเบนไปจากที่เราคาดคิดไว้คือเราไม่ได้คาดคิดไว้เลยแหละแล้วมันเกิดขึ้นมา กลายเป็นปัญหาอีกเรื่องหนึ่ง ดังนั้นมันต้องมีแผนสองแผนสามไว้รับมือเสมอ ไอการที่จะวิเคราะห์หาแผนสองแผนสามออกมาได้ดิผมว่ามันไม่ง่ายนะมันอาศัยประสบการณ์ มันอาศัยมุมมองที่ถี่ถ้วนรอบด้านมากขึ้น แต่มันจะ ได้เห็นภาพมากขึ้นก็ต่อเมื่อเราทำการวิเคราะห์สาเหตุของมันได้หลากหลายแง่มุมนะครับหลากหลายมุมมอง นั่นเองนะฮะ ผมอยากให้ลองลองนำ แนวคิดอันเนี้ย ไปปรับใช้เวลาที่ท่านจะต้องตัดสินใจเรื่องใดเรื่องหนึ่งออกมา เชื่อมั่นเลยครับว่าการตัดสินใจของท่านมันจะ มันจะ good enough มันจะดีพอสมควร มันคงยากที่ตัดสินใจเรื่องใดเรื่องหนึ่งออกมาแล้ว มันจะ perfect นะครับมันจะยอดเยี่ยมออกมาเลยทีเดียวนะครับ มันมีแต่ในมุมที่ผมเรียกว่า good enough นะ มันดีพอสมควรกับสถานการณ์หนึ่งใดที่เราเจอครับ